สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข่าวเจาะประเด็น ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า ท่านเรวัตลั่นกลางรายการ เชื่อลุงพลปลิดชีพบูชายัน เด็กหญิงบริสุทธิ์ ในรายการโหนกระแสในประเด็นไม่รอดลุงพลคุก ยี่สิบ ปี หลังศาลพิพากษาคดีน้องชมพู่ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคดีร้อนที่หลายคนจับตามองกันอย่างต่อเนื่องและยาวนาน โดยในช่วงท้ายของรายการหนุ่มกรรชัยพิธีกรได้ยิงคำถามสำคัญถึงพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรและทนายแก้วถึงแรงจูงใจของลุงพลและเหตุผลของการกระทำดังกล่าวนั้น โดยท่านเรวัตบอกว่าผมมองว่าลุงพลอาจจะเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์ไปดูสายมูจึงอาจจะเอาเด็กหญิงบริสุทธิ์ไปฆ่าบูชายันเปรียบเสมือนศาลหลักเมืองคือเขาต้องเอาศพไปฝังไว้ใต้เสาก่อนมันเป็นความเชื่อเพราะถ้าคิดจะเอาเด็กไปฆ่าเฉยๆหรือเอาไปกระทำชำเรา มันไม่มีความจำเป็นที่ต้องพาขึ้นไปที่สูงขนาดนั้นมีความตั้งใจจะพาเด็กไปไกลขนาดนั้นส่วนตัวมองว่าเขามีเจตนาฆ่าแต่ในเมื่อมันไม่มีประจักษ์พยานหลักฐานยืนยันว่าเขามีเจตนาหรือ แต่พยานหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์มันชี้แล้วว่าลุงพลกระทำแน่ๆ ทำให้ศาลมองว่าเป็นการกระทำโดยประมาทลุงพลนับถือพญานาค จุดที่น้องชมพู่ตายเป็นปากถ้ำ เป็นไปได้ไหมว่าลุงพลเชื่อว่าพญานาคสิงสถิตอยู่ในนั้นต้องพาเด็กเดินขึ้นไปเพื่อไปบูชายันบนนั้นโดยในส่วนของทนายแก้วก็เห็นตรงกันกับเรื่องนี้ว่าเชื่อเพราะที่ติดตามมาลุงพลก็เล่นของเป็นสายมูส่วนตัวไม่เชื่อว่าเป็นการฆ่าและเอาศพไปทิ้งบนเขาจงใจพาขึ้นไปมากกว่าแล้วดูจากพฤติกรรมของลุงพลที่เชื่อเรื่องของไสยศาสตร์มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุหลุดอีกภาพลุงพลขับรถพ้นบ้านขณะชมพู่หายแตนผนึกสหายโต้มีสิทธิ์คดีพลิก เปิดภาพใหม่วันชมพู่หายลุงพลมีพยานในรถ ทีมข่าวช่องแปดได้พูดคุยกับนางนรินทร์หรือป้าถอนและนายม็อกสามีได้ให้สัมภาษณ์ว่า เมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาพวกตัวเองนั้นรวมถึงลุงพลป้าแตนได้ขับรถกระบะออกจากบ้านวงเล็บบ้านป้าถอน เพื่อไปส่งครูบารัฐที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารซึ่งขาไปลุงพลได้พาพวกตัวเองจอดที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารเพื่อตรวจโควิดใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีและถึงวัดที่ส่งครูบารัฐประมาณ สิบสอง นาฬิกา จากนั้นพวกตัวเองนั้นก็อยู่ที่วัดประมาณหนึ่งชั่วโมงและออกจากวัดประมาณ สิบสามนาฬิกาด้วยขากลับลุงพลได้จอดแวะซื้อเงาะสองถุงที่อำเภอหนองสูงจากนั้นลุงพลก็ขับรถต่อมาและแวะที่ตลาดกุสินารายณ์เพื่อซื้อกับข้าวจากนั้นลุงพล ก็ขับรถมุ่งหน้ามาที่บ้านกกอกมาถึงบ้านกกอกและจอดหน้าบ้านของป้าถอน ประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งตอนที่ลุงพลขับรถกลับมานั้นก็ขับรถอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอถึงบ้านของตัวเองหลังจากนั้นประมาณห้านาทีลุงพล ก็ได้เดินขึ้นเขาเพื่อไปหาน้องชมพู่สวมเสื้อพื้นเมืองซึ่งไม่แน่ใจว่าไปเขาลูกไหนเพราะพวกตัวเองก็ไม่ได้เห็นลุงพลตอนที่เขาไปค้นหากระทั่งเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาลุงพลได้เดินมาที่บ้านของตัวเองวงเล็บบ้านป้าถอน แล้วลุงพลก็พาตัวเองวงเล็บป้าถอนพร้อมกับป้าแตนไปที่บ้านมะนาวเพื่อไปสอบถามนายกริ้ง น้องของพ่ออนามัยว่าได้พาตัวน้องชมพู่ไปหรือไม่โดยพวกตัวเองนั้นไปอยู่ที่บ้านมะนาวประมาณ สามสิบ นาทีก่อนที่ลุงพลจะขับรถกลับมาส่งตัวเองที่บ้าน และพากินข้าวที่บ้านของตัวเองขณะที่ลุงพลก็ขอชี้แจงถึงประเด็นนี้ว่าหลังจากปรากฏหลักฐานในกล้องวงจรปิดว่าลุงพลเดินทางกลับมาถึงบ้านกกอกในวันเกิดเหตุช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีและออกจากบ้านกกอกเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาซึ่งช่วงเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีที่ลงคนหายไปและลุงพลเองก็ไม่สามารถยืนยันสถานที่ที่ตัวเองอยู่ได้ชัดเจนกับเจ้าที่ตำรวจ จนเป็นข้อถกเถียงที่เกี่ยวข้องกับการถูกพิพากษาเรื่องนี้ลุงพลชี้แจงว่าช่วงเวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนั้นว่าหลังจากที่ไปส่งครูบารัตก็มาจอดรถที่บริเวณหน้าบ้านป้าถอนพอจอดรถเสร็จก็เดินขึ้นไปทางซอยบ้านแม่น้องชมพู่เพื่อเดินขึ้นไปหาน้องชมพู่ในตอนแรกก็ หาตามบ้านชาวบ้านก่อนแต่พอไม่เห็นก็เดิน ตามสวนมันขึ้นไปและตอนนั้นน่ะก็ไม่มีใครเดินขึ้นไปบนเขาเพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เขาไปกันเป็นกลุ่มแต่ลุงไปคนเดียว ส่วนประเด็นที่เรื่องที่เจ๊บุญมาเห็นลุงพลนั้นลุงพลบอกว่าตัวเองนี่แหละเป็นคนอ้างว่าเห็นเจ๊บุญมาในช่วงเวลานั้นแต่ลุงพลบอกว่าตอนที่เห็นเจ๊บุญมา เหมือนเจ๊บุญมากำลังทำธุระส่วนตัวอยู่ลุงก็เลยเดินหาไปเรื่อยๆความคืบหน้าล่าสุด ทนายเดชาได้ออกมาพูดแล้วลุงพลเตรียมหนีหรือไม่หรือจะโดนถอนประกันหรือไม่ ซึ่งทนายเดชาได้พูดไว้ดังนี้ครับ ประเด็นล่าสุดจากแหล่งข่าวที่ทราบมาจากพี่แต้มและจากแหล่งข่าวใกล้ชิดนายชัยพลป้าแตน ได้ข่าวมาว่าทางอัยการและทางตำรวจทางแม่น้องชมพู่เขาก็เตรียมรวบรวมพยานหลักฐานในการยื่นคำร้องขอถอนประกันตัวนายชัยพลจากแหล่งข่าวที่ผมได้มาจริงเท็จยังไงไม่รู้นะอันนี้ผมได้ข่าวมาแต่ส่วนใหญ่ข่าวที่ผมได้มาน่ะก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่ามีแนวโน้มที่จะถอนประกัน เหตุในการถอนประกันคือ หนึ่ง พฤติการหลบหนี แหล่งข่าวแจ้งว่ามีพยานหลักฐานบางประการที่ทำให้น่าเชื่อว่าจำเลยที่หนึ่งนายชัยพลจะหนีหรือไม่ เป็นประเด็นแรกที่เขานั้นจะรวบรวมพยานหลักฐานส่วนเขาจะหลบหนีจริงหรือไม่นั้นก็ต้องไปพิสูจน์กันเรื่องมีพฤติการหลบหนีหรือไม่นั้น ถ้ามีพฤติการในการหลบหนีอันนี้น่ะถอนประกันเลย สอง เรื่องของการไม่เคารพคำตัดสินของศาลเช่นการวิพากษ์วิจารณ์ศาล ทำนองว่าตัดสินตามความเชื่อตัดสินโดยจับพิรุธจำเลยไม่มีพยานหลักฐานที่แน่ชัดมีประเด็นสงสัยแต่กลับไม่ยกฟ้องตัดสินขัดกับความเห็นอธิบดี สาม ประเด็นการข่มขู่สื่อมวลชนและคนทั่วไปตั้งโต๊ะแถลงข่าวมีทนายมาตั้งโต๊ะลิดรอนสิทธิเสรีภาพประชาชนว่าจะฟ้องสื่อมวลชนใครก็แล้วแต่ที่พูดถึงและทำตัวเองให้เสียหายก็จะดำเนินคดีเป็นพฤติการที่ อาจจะก่อให้เกิดความวุ่นวายและอันตรายต่อสังคมอันนี้น่ะเป็นประเด็นที่ผมทราบมานะเขากำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องประเด็นการตั้งโต๊ะแถลงข่าวมีส่วนในการถอนประกันด้วย